สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเวลเล่ นมตราหมี UHT
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่เชียงใหม่ มาที่โรงเรียนอนุบาลเบบี้จีเนียสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มีงานใหญ่ แสดงความยินดีกับนักเรียนรุ่นพี่ที่จบชั้นอนุบาล 3 เพื่อเตรียมตัวแยกย้ายไปขึ้นป.1 ซึ่งปีนี้มีทั้งหมด 6 คน ดูครับ พี่ทั้ง 6 คนอยู่บนเวทีแต่งชุดสีชมพู รับของขวัญและรางวัลแห่งความสำเร็จมากมาย โดยมีคุณพ่อคุณแม่มานั่งชื่นชมมาถ่ายรูปด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนนักเรียนรุ่นน้องก็มาแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ ทุกคนแต่งตัวสวยและหล่อมาก แล้วก็ร้องเล่นเต้นรำอวดรุ่นพี่ ตอนท้ายรุ่นพี่ 6 คนที่จบการศึกษาขอโชว์บ้าง แต่รุ่นน้องยังสนุกอยู่ เลยขอเล่นด้วย จนรุ่นพี่ไม่เหลือที่จะเหยียบยืนนี่ครับที่เขาเรียกติดลม นอกลู่ต่อมาไปตราด ช่วงนี้พริกขี้หนูแก่และเก็บได้แล้ว คุณสรยุทธ์คำปัญโยปลูกพริกขี้หนูสวนไว้ 1,000 กว่าต้น ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเมื่อ 4 เดือนก่อน วันนี้พริกขี้หนูแก่พร้อมขายแล้ว จึงจ้างคนมาเก็บ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ งานเก็บพริกเด็กเล็กก็ทำได้ เด็กและผู้ใหญ่ได้ค่าจ้างเท่ากัน กิโลละ 20 บาท
ทีหลังเนี่ย
การทำงานเก็บพริกในสวนของคุณสรยุทธ์เป็นงานที่เพลิดเพลินสนุกสนานและเป็นกันเอง เพราะคุณสรยุทธ์ต่อลำโพงเปิดเพลงให้คนเก็บพริกฟังด้วย พอถึงตอนเที่ยงก็ซื้อขนมจีนมา 20 กิโล พร้อมน้ำยา เลี้ยงคนเก็บพริก แบบเป็นน้ำใจจากเจ้าของสวนพริก คุณสรยุทธ์บอกว่าช่วงนี้พริกราคากิโลละ 100 ถึง 130 บาท ถือว่าราคาดีทีเดียว
ทุกครั้งที่เก็บพริกนี่มีการเปิดเพลงให้คนเก็บพริกฟังด้วย
เปิด เป็นบางครั้ง
ครับ ครับ
ถ้าราคาดีก็เปิดหน่อยครับราคา45ก็ไม่ได้เปิดแล้ว
ครับ อ๋อปิด
ครับ
พริกขี้หนูเป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกให้ผลผลิตดีเสมอต้นเสมอปลายยากที่สุด นอกลู่ต่อมาล่องใต้ไปสงขลา สุภาพบุรุษที่นั่งรถวีลแชร์ท่านนี้ คือคุณดลหิมสัญโยกอายุ 54 ปี เป็นชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ขาขาดสองข้างเหนือหัวเข่า จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดร้านน้ำชาในอำเภอเทพาเมื่อปีพ.ศ. 2549 คราวนั้นมีผู้เสียชีวิต 4 คน
อำเภอนั้น จากทีมเยียวยา
แม้จะสูญเสียขาไปทั้งสองข้าง แต่คุณโดลฮิมไม่เคยสูญเสียกำลังใจ ยังใช้ชีวิตแบบปกติไม่เป็นภาระใคร ไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นนักพูดให้กำลังใจตามองค์กรต่างๆให้ทุกคนสู้ชีวิตทั้งผู้พิการและคนปกติ
ไอ้เราที่ว่า
คุณโดลฮิมไปไหนมาไหนขับรถเอง
ขึ้นมา
ช่วยตัวเองได้เหมือนคนปกติ นี่คือรถเก๋งของเขาขึ้นรถเอง ลงรถเองไม่ต้องมีใครมาช่วย พับวีลแชร์วางไว้ท้ายรถ จากนั้นก็ข้ามรถไปนั่งบนเก้าอี้คนขับ ดูด้านหน้าคนขับครับสี่เหลี่ยมทางขวามือคือคันเร่งที่ปรับแต่งเอง
ตัวคันเร่ง ไอ้ตัวคันเร่งกับเบรกครับ
ใกล้ๆคันเร่ง คือเบรก
อันนี้
ปรับแต่งเองอีกเหมือนกัน
ตัวเบรกไอ้ตัวคันเร่งกับเบรกครับ อันนี้ ตัวเบรกครับและตัวนี้ตัวไอ้แต่ขานคือคันเร่งครับ
ดูการขึ้นรถขับรถของเขาอีกทีครับ
เวลาไปไหนมาไหนคนเดียวคือ
คล่องจริงๆ
จะไว้ข้างหลัง
ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้พิการแต่ประการใด
ให้กำลังใจคนพิการ อย่างน้อยๆกับไอ้คนที่กำลังท้อแท้กำลังไม่มีทางออกแล้วก็ พอไปได้เจอคนพิการด้วยกันแล้วคือไปคุยกับเขาจะมีความกระตือรือร้นขึ้นมาว่า ไอ้เพื่อนที่พิการแต่ว่าทำไมสามารถไปไหนมาไหนได้เวลาไปไหนมาไหนคนเดียวคือ จะไว้ข้างหลัง จังหวะขึ้นจังหวะลงต้องมีเทคนิคนะครับถ้าไม่มีเทคนิคจะขึ้นไม่ไหว
สมราคานักพูดให้กำลังใจคนจริงๆนอกลู่ส่งท้ายไปอุดร งานเกษตรแฟร์ลุ่มน้ำโขง ที่จังหวัดอุดรธานี เพิ่งจบไปเมื่อ2 วันที่ผ่านมามีกิจกรรมทางการเกษตรที่พิเศษกว่าทุกปีคือการประกวดกบยักษ์ เป็นกบยักษ์ที่ไม่จำกัดสายพันธุ์ จัดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมศักยภาพของเกษตรกรผู้เลี้ยงกบ และเพิ่มช่องทางการตลาดให้เกษตรกร โดยแบ่งการประกวดเป็น2ประเภท คือเพศผู้กับเพศเมีย กบตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้ ก่อนการประกวด มีการลงนามในข้อตกลง ประเทศไทยขายกบให้กับสปป.ลาว 3-4 ตันต่อ1 เดือน เป็นเวลา1 ปีโดยขนาดของกบที่ขายต้อง 2-4 ตัวต่อ1 กิโลกรัม สำหรับการประกวดกบ ตัดสินด้วยน้ำหนักตัว ใครหนักที่สุดก็เป็นผู้ชนะ ได้เงินรางวัล 2,000 1,500 1,000 บาทตามลำดับที่1ที่2ที่3การชั่งน้ำหนักกบ ก็วางกบบนกล่องพลาสติกใสที่วางบนตาชั่งนั่นแหละครับ
อันนี้ตัวเมีย
ดูแล้วอาจจะเป็นงานที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย มีกบกระโดดและจับกบให้เห็นกันหลายครั้ง ผลการแข่งขันปรากฏว่า กบเพศเมีย ชนะเลิศอันดับหนึ่งน้ำหนักตัวเกือบเท่าแม่ไก่1 ตัว คือหนัก 810 กิโลกรัม เป็นกบจากรำไพฟาร์ม
เกือบนิดเดียวกิโลแล้วเนี่ย
ใหญ่มาก
โอ้โห
ส่วนตัวผู้ที่ 1 หนัก 410 กรัม จากฟาร์มนายตะวัน
ได้รางวัลชนะเลิศประเภทเพศผู้ค่ะ กบที่เป็นสายพันธุ์ผสมจะตัวใหญ่อยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเลี้ยงใช้อาหารกบโดยตรง กบก็จะอัพขึ้นเร็ว แต่ว่าถ้าเรากินอาหารประเภทแบบธรรมชาติอะค่ะ การเติบโตเขาก็จะไม่โตเท่าเราให้อาหารนะคะ
ขายไหมครับกบตัวนี้
ถ้าจะบอกว่าขายก็สงสารเขานะครับ เพราะว่ามันก็โตอยู่กับเรารักเหมือนกับลูก
ไป
ครับ
สมบูรณ์นะครับ
ประมาณ
ท่านที่สองครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณ
แล้วเราส่ง กบตัวหนึ่งหนัก 8 ขีด สมชื่อกบยักษ์จริงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่